เฮาก็สิพอได้
เบิ่งนะครับพี่น้องใส่สูทขายไอศกรีม
ครับ ขอบพระคุณครับคันเห็นก็ค่อยๆอุดหนุนลุงแหน่
สู้ชีวิตขนาดครับสู้ชีวิตขนาด มีซื้อหยังบ่แล้ว
เออ
อ๋อบ่ต้องซื้อครับเห็นเพิ่นเข็นไอศกรีมขายตั้งแต่ลำสาลีมาฮอดรามคำแหง110
เออ แม่
เพิ่นใส่สูทแวะอุดหนุนเพิ่นได้ครับ
ครับผม ลุงก็มาแทบทุกมื้อล่ะ
นี่แหละครับ แทบทุกมื้อที่
เออ
การทำมาหากินครับ
แต่ก่อนก็ เป็นแต่รปภ
อ๋อครับครับครับ
มันก็ ลำบากใจเนี่ยก็เลย ขอมาเฮ็ดจั่งซี้นำเพิ่นได้
อ๋อครับ
เดือนที่สามสิเข้านี่แหละเนี่ยมาขายไอติมบ่เคยค้าขายจักเที่ย
ครับ
เห็นหมู่เพิ่นไปอบรมลูกก็เลย
ครับ
ถามเพิ่นว่าเอ้าขายไอติม
ครับ
ลุงก็อยากขายก็เลยื
อ ม
ลองตัดสินใจเข้าไปเฮ็ดนำเพิ่นน่ะ
ครับขายได้จักเดือนแล้วครับนี่
เอ้า เดือนที่สามสิเข้าเนี่ยลูก
เดือนที่ 30เข้าอ๋อก็พออยู่ได้ตัวเนาะครับลุงเนาะ
เออ เออก็พออยู่ได้แล้วเราก็ได้300แหน่400แหน่500แหน่
ครับ
คันถูกมื้อเพิ่นเหมา เราก็ได้600-700 จั่งซี้แหละ
โอ้ครับ
มันก็บ่เสมอไป
มันเป็นงานอิสระเฮาเนาะครับเนาะ
ยามมื้อ ยามมื้อแลงเราก็ได้แพ็กไปให้ลูกเรากินนำ
อืมครับ
แต่คนขายนี่ก็กินมื้อละหลายแท่งอยู่เดะ 4-5แท่ง7แท่งพู้นเดะ
โอ้ <laughs> มันฮ้อนแน่กัน
เออฮ้อนแหน่ก็ส่ำกินเออ
เนี่ยเพราะมันฮ้อนแน่กัน
ไอ้เฮียนี่เพิ่นก็อุดหนุนลุงอยู่เรื่อยเออ
เนี่ยลูกค้าประจำเพิ่นครับเนี่ย เสียใจ
นั่นแหละ
ด้านหลังครับรถรับจ้างนะครับเนี่ย สนใจเพิ่น
ครับ
เสียใจ
จ้ะ
เป็นอาชีพอิสระก็ดีครับเนาะ
ครับผมมันจะมีพวกถั่วดำมีทุเรียนมีกะทิ
ครับ
มีข้าวโพด
ครับ
กับชากาแฟมีเบิดล่ะแต่ว่ามันสิแตกต่างจากเขาเจ้าส่งอยู่มันเป็นของโบราณโบราณนะ
อืม อ๋อ
คันว่ากาแฟก็สิเป็นคือโอเลี้ยงนี่
ครับ
ชมได้ข้างใน
โอ้อาชีพโบราณครับเดี๋ยวพี่น้องไปเบิ่ง
มีส้มมีละกำ
ข้างในครับมีหยังแหน่